ผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถซิตี้คาร์นะครับสำหรับคันนี้ก็ได้เป็นในส่วนของ Toyota Vios นะครับ 1.5 ตัว E นะครับปี 2012 นะครับเสนอขายอยู่ในราคา 269,000 บาทเท่านั้นนะครับรถสวยมากนะครับได้ภายในเป็นเบาะหนังด้วยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดคันนี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาชมกันในคลิปนี้เลยนะครับในส่วนของโฉมนี้นะครับเขาจะเรียกกันว่าโฉมหน้าหมูนะฮะเป็น Toyota Vios โฉมหน้าหมูนะครับปี 2012 นะฮะ 269,000 บาทนะครับกระจังหน้านะครับจะได้เป็นโครเมียมนะฮะโครเมียมนะครับเหมือนปีกนกเลยนะฮะมีโลโก้นะครับ Toyota อยู่ตรงกลางนะครับชุดโคมไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวตกแต่งด้านในนะครับสวยงามมากนะครับชุดกันชนต่างๆนะครับดีไซน์สวยงามนะฮะรถเป็นสีเดิมนะฮะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้ใครสนใจโทรหาผมไอเพชรยนต์ได้เลยนะครับ 089-480-7362 นะครับสำหรับล้อนะครับเป็นแม็กนะครับเป็นล้อแม็ก4รูนะฮะเป็นล้อแม็ก4รูเดิมแท้จากโรงงานขอบ 15นะครับคันนี้ได้เป็นยางโยโกฮาม่านะครับโยโกฮาม่าปี 2020 นะครับสัปดาห์ที่3นะครับเป็นยางโยโกฮาม่าแท้เลยนะฮะดอกยางเหลือๆเลยนะครับใช้งานได้อีกเยอะนะครับซุ้มล้อนะครับเดิมแท้นะครับรอยซีลต่างๆชัดเจนนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับรับประกันในเรื่องของโครงสร้างว่าไม่เคยชนหนัก พลิกคว่ำนะครับจมน้ำนะฮะตัดต่อกับสีทำเครื่องนะครับไม่มีแน่นอนนะครับเป็นรถเดิมๆนะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับก็ได้ในส่วนของคิ้วกันสาดให้เป็นที่เรียบร้อยกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับมือเปิดนะฮะเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับตกแต่งรอยเล็บมือนะฮะด้วยโครเมียมนะครับ สวยงามนะครับสำหรับคันนี้เดิมๆนะครับรถสวยๆเดิมๆเลยนะครับน่าใช้งานนะครับแล้วก็ผ่อนอยู่ประมาณ 4-5,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้ผ่อนอยู่ 4-5,000 บาทนะครับเลขทะเบียนได้เลขทะเบียนนี้เลยนะฮะ1กไก่ชช้าง3158นะครับใครที่ถูกโฉลกหรืออะไรกับเลขทะเบียนนี้นะฮะก็ถูกใจแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ มีในส่วนของไฟเบรกดวงที่3ไล่ฝ้าพร้อมนะครับคันนี้นี่อาจจะมีขี้นกหล่นเปื้อนเล็กน้อยนะคะอันนี้ต้องขออภัยนะครับเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเข้ามาได้สักพักหนึ่งนี้เองนะครับชุดโคมไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานนะครับ สวยๆมีไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับ ไฟทับทิมนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเก็บของกัน นะครับสำหรับคันนี้นะครับได้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินล้วนนะฮะเบนซินล้วนนะไม่เคยติดแก๊สนะครับ 100% นะครับมีถาดรองพลาสติกให้มาเป็นที่เรียบร้อย นะครับมาดูโครงสร้างด้านล่างกันนะครับสำหรับคันนี้ ชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีให้นะครับ ในส่วนของแม่แรงเนี่ยจะอยู่ใต้เบาะของฝั่งคนนั่งข้างๆ ด้านหน้านะครับ ยางอะไหล่นะครับ ชุดเครื่องมือครบถ้วนนะครับ รอยซีลทางมะพร้าวเดิมแท้จากโรงงานนะครับ มีแผ่นโฟมนะฮะ ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ค่อนข้างดูดีเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้คันนี้นะครับ โครงสร้างเดิม นะครับ รอยซีลรอยเชื่อมต่างๆ เดิมแท้หมดเลยนะฮะรถสวยมาก นะครับ ในส่วนของตัวน็อตนะครับ ฝากระโปรงท้ายนะฮะ สวยงามนะครับน็อตฝากระโปรงเดิมนะครับน็อตฝากระโปรงเดิมนะครับ ฝากระโปรงท้ายเดิม นะครับ ฝากระโปรงท้ายเดิมนะ รถสวยนะครับรถสวยนะครับ รับประกันโครงสร้างเลยนะฮะว่ารถสวยมาก นะครับ ว่าไม่เคยชนหนักนะครับพลิกคว่ำนะครับ หรือเคยจมน้ำนะครับ ตัดต่อกลับสีนะฮะทำเครื่องไม่มีนะครับ เป็นรถเดิมๆ มีเล่มนะฮะประวัติศูนย์นะครับรถที่บริษัทเพชรยนต์เราคัดคุณภาพเกรด A ให้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สบายใจได้นะครับ ในเรื่องของโครงสร้างต่างๆนะครับ รับประกันนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับ รอบๆตัวรถคันนี้นะฮะใครสนใจโทรหาผมไอเพชรยนต์ที่เบอร์ 089-480-7362 นะครับ หรือจะเข้ามาชมรถตัวจริงนะฮะคันนี้ตั้งอยู่สำนักงานใหญ่นะครับ กรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ของรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์เลยแล้วกันนะครับ โอเคสตาร์ททีเดียวติดนะครับ ไม่มีงอแงเลยนะฮะสำหรับคันนี้ นะมาเริ่มกันที่แผงประตูกันก่อนนะครับ เป็นสี two-tone นะฮะ สีเทานะครับ จะเป็นสีเทาเข้มนะครับ ตัดกับสีเบจนะครับ ตรงนี้จะเป็นหนังนะฮะเป็นหนังสีเบจนะครับ ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ กระจกปรับขึ้นลงออโต้นะครับ ระบบ central lock มีให้ครบนะครับ มือเปิดเป็นสีเทานะครับ เป็นเมทัลลิกนะครับ กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ มีที่วางแก้วด้านซ้ายและด้านขวาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะ แอร์นะครับจะเป็นวงกลมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแอร์เลยแล้วกันนะครับ เปิดแอร์เลย ภายในนะครับจะเป็นสี two-tone นะครับ สีเทาดำนะครับ ตัดกับสีเบจนะครับ พวงมาลัยหนัง นะครับ พวงมาลัยหนังแบบ 3 ก้านนะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เรือนไมล์นะครับจะอยู่ตรงกลางนะครับ ไมล์คันนี้อยู่ที่ 132,539 โลนะฮะ 132,539 โล นะไมล์แท้นะครับ ตรวจสอบได้ชุดเรือนไมล์เดิมแท้จากโรงงานนะครับ เครื่องเล่นวิทยุซีดีเดิมนะฮะจากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับแอร์แอนอล็อกปรับมือ4ระดับ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะฮะหัวเกียร์เป็นหนังนะครับ สำหรับคันนี้นะครับภายในนะฮะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับเบาะหนังสีเบจนะครับ อันนี้ปกติแล้วนะฮะเบาะเดิมของรุ่นนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับ แต่ว่าทางร้านนะครับได้เปลี่ยนเบาะให้เป็นที่เรียบร้อยนะ ได้เป็นในส่วนของเบาะหนังสีเบจใหม่ๆเลยนะครับ สภาพเบาะ 100%นะครับ ไม่มีรอยยับนะครับ รอยฉีกขาดนะครับ ไม่มี นะครับ ที่พักแขนนะครับ คอนโซลตรงกลางมีช่องชาร์จไฟ 1 ช่องนะครับ แล้วก็ช่องเสียบสาย AUX ให้ตรงนี้นะครับ ในส่วนของคันนี้ก็ได้ในส่วนของพรมกระดุมนะฮะพรมกระดุมมาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ ค่อนข้างสวยงามภายในสะอาดสะอ้าน นะครับรถพร้อมน่าใช้งานเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ เบาะหนังสีเบจนะฮะเบาะหนังสีเบจนะครับ สภาพเบาะ 100%นะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ รอยเปื้อนรอยยับไม่มีเลยนะฮะเป็นเบาะหนังทำให้ใหม่นะครับ หนังแท้นะฮะ ด้านหลังนะครับมีที่เก็บของให้นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่วางแก้วนะครับ ที่เก็บของสองฝั่ง นะครับพรมกระดุมนะฮะพรมกระดุมนะครับ สวยงามนะครับหลังคานะครับ สวยๆนะครับ เดิมจากโรงงานนะครับร่องรอยการขีดเขียนนะครับ น้อยมากนะฮะหรือแทบจะไม่มีเลย นะครับ ภายในกว้างขวางนะฮะ Toyota Vios นะครับ เป็นรถที่มีเครื่องยนต์นะครับ1,500 ซีซีนะครับ ค่อนข้างประหยัดน้ำมัน safe นะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ ในตัวเมืองในต่างจังหวัดวิ่งได้ทั้งใกล้และไกลเลยนะฮะเป็นรถที่ต้องบอกว่าครบประโยชน์นะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ อเนกประสงค์จริงๆนะครับ ยิ่งในตัวเมืองนะครับ หาที่จอดรถนะครับ ความคล่องตัวนะครับ ถือว่าดีมากนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้กันต่อครับ ส่วนของเครื่องยนต์นะครับสำหรับเครื่องคันนี้เป็นเครื่อง VVTi นะครับ 1,500 cc นะครับ เครื่องยนต์เดิมแท้จากโรงงานนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันสักหน่อยนะครับ โอเคนะครับ เครื่องยนต์ทำงานได้ปกติเลยนะฮะก็ค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับ ไม่มีสะดุดนะครับ การใช้งานค่อนข้างดีนะครับ Toyota Vios รุ่นนี้ผมบอกเลยว่าไม่มีจุกจิกนะครับ อะไหล่หาง่ายนะน่าใช้งานสุดๆนะครับ แบตเตอรี่นะครับ พร้อมใช้งานสตาร์ททีเดียวติดไม่มีงอแงนะครับ ตัวน็อตโครงสร้างด้านหน้านะครับ จุดเม็ดอาร์ตนะฮะน็อตไม่มีรอยขยับนะครับ รถสวยมากบอดี้คันในเดิมนะฮะฝากระโปรงเดิมนะครับ รถสวยนะครับ รับประกันนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวานะครับต่างๆนะครับ เดิมๆแท้ๆจากโรงงานเลยนะฮะรถสวยมากนะครับ ห้องเครื่องสะอาดนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้ม นะฮะเครื่องทำงานได้ปกตินะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะในเรื่องของบอดี้และโครงสร้างต่างๆนะครับรถเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ พร้อมใช้งานสติกเกอร์มอกต่างๆนะครับ อยู่ครบแผงฉนวนกันความร้อน นะครับ มีให้ครบถ้วนนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ Toyota Vios 1.5 ตัว E ปี 2012 นะครับ เสนอขายอยู่ในราคา 269,000 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจติดต่อไอเพชรยนต์ 0894807362 ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ